สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้งาน Facebook นะครับปกติแล้วนะครับเราก็จะใช้ Facebook ผ่านมือถือนะครับผ่านคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตหรือ iPad ก็ตามแต่นะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราไปเจอโพสต์นะครับหรือว่าไปเจอลิงก์ที่น่าสนใจนะครับในขณะที่เราเล่นนะ เราอาจจะยังไม่มีเวลานะครับดูในเรื่องนั้นนะครับและเราก็อยากจะแชร์เก็บไว้ให้กับตัวเองนะครับโดยไม่สนใจที่จะไปแชร์ให้คนอื่นนะครับเพราะว่าเราต้องการจะดูเองนะครับในภายหลังนะฮะเราจะมีวิธีการเก็บลิงก์หรือว่าแชร์ลิงก์ให้ตัวเราเองได้ยังไงนะครับวิธีการนะครับสมมติว่าผมมาเจอลิงก์นี้แล้วนะครับผมก็มีความสนใจอยากดูรายละเอียดนะครับแต่ตอนนี้ไม่ว่างเลยนะครับไม่ว่างจะดูเลยเดี๋ยวจะดูภายหลังนะครับ วิธีการเราจะเก็บไว้ทำยังไงนะครับมาตรงแชร์ตรงนี้นะครับคลิกไปที่แชร์นะครับ จะเห็นว่านะครับจะมีเมนูขึ้นมาหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแชร์เลยสาธารณะนะครับหมายถึงถ้าเรากดปุ่มนั้นมันก็จะแชร์ไปที่นะครับ Facebook ของเรา โดยไม่มีการพิมพ์ข้อความอะไรลงไปนะครับมันจะเป็นลิงก์แชร์ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแชร์ที่2นะครับหมายถึงนะครับเราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความก่อนแชร์ได้นะครับอันที่3ก็แชร์ไปที่ story ของเรานะครับเป็นสาธารณะนะครับอันที่4ก็ส่งเป็นข้อความนะครับเป็น Messenger นะฮะ อันที่5ก็คือแชร์ในกลุ่มนะครับส่งเข้าไปในกลุ่ม อันที่6ก็คือแชร์บนไทม์ไลน์ของเพื่อนนะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือแชร์ไปยังเพจนะฮะ จุดประสงค์ของเราคือเราอยากแชร์ให้ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ส่งเป็นข้อความนะครับส่งเป็นข้อความแล้วก็คลิกไปที่ส่งข้อความนะครับ พอส่งเป็นข้อความเสร็จนะครับ มันก็มีคำว่าเขียนอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ค้นหาบุคคล และกลุ่มนะฮะ เราก็ไม่ต้องเขียนอะไรเลยนะครับเราไม่ต้องเขียนอะไรเลยนะครับเราก็นะครับค้นหานะครับกลุ่มของเรานะครับหรือว่าตัวบุคคลของเรานะครับสมมติว่าเราอยากส่งให้ตัวเราเองได้ไหมถ้าทำแบบนี้นะครับผมจะลองพิมพ์ชื่อตัวเองดูนะฮะ อภิวัฒน์นะฮะ วงกันหานะฮะ อย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อของเราขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ พอเรานะครับเจอตัวเราเองแล้วนะครับอภิวัฒน์วงกันหาแบบนี้นะครับเราก็คลิกส่งนะครับคลิกส่งเลยนะครับ โอเคนะครับพอคลิกส่งแล้วก็ปิดได้เลย โอเคนะครับมันก็จะมาที่นะครับข้อความของเราละเป็น Messenger ของเรานะครับทีนี้ ตอนนี้ผมใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการเล่นเฟซทีนี้พอผมว่างนะครับผมก็จะมาดูในมือถือตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเราสะดวกเราเดินทางนะครับเราว่างเราก็หยิบมือถือของเราขึ้นมานะครับผมก็จะเปิดมือถือผมขึ้นมานะครับตอนนี้โอเคนะครับ ว่างแล้วนะครับ จะดูแล้วนะครับ ผมก็ไปที่ Messenger ตัวเองนะครับ Messenger ตัวเองนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเห็นคุณคนเดียวนะก็คือตัวเรานะครับ ผมก็แตะเข้าไปที่ Messenger เห็นไหมครับ ผมก็จะเห็นนะครับลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแตะดูแตะเล่นนะครับ แตะอ่านรายละเอียดได้นะครับ นี่คือวิธีการนะครับวิธีการที่เราจะสามารถแชร์ข้อมูลให้กับตัวเองนะครับด้วย Facebook นะครับ หรือเวลาเราเล่นนะครับ Facebook ในมือถือของเรานะครับ เราเล่น Facebook ในมือถือนะครับแล้วเราก็ไปเจอนะครับลิงก์นั้นลิงก์นี้นะครับที่เราสนใจนะครับ ก็ทำวิธีการเดียวกันนะครับสมมติว่ามาเจอ
สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาจัดมุม Talking Head นะฮะหรือว่ามุมพูด
สมมติว่าเรื่องนี้โอเคน่าสนใจนะ แชร์ไว้ดูตอนหลังนะครับเราก็กดแชร์ในมือถือเรานะครับ แชร์ในมือถือเราเลยนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ว่าเราจะแชร์ไปที่ไหนนะครับ ผมก็เลือกเป็นส่งใน Messenger นะครับ เพราะว่าจะไปดูในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ค้นหาตัวเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็แตะไปที่ค้นหานะครับ ค้นหา เราก็พิมพ์ชื่อเราเหมือนเดิมนะครับ อภิวัฒน์นะฮะ อภิวัฒน์ วงกันหานะครับ พอเจออภิวัฒน์วงกันหา เราก็กดส่งนะครับ กดส่งเข้าไปที่ Messenger ของเราเหมือนเดิมนะครับ พอส่งเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นคำว่าส่งแล้วแล้วก็ปิดนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาเปิดคอมพิวเตอร์ของตัวเองละนะครับ ทีนี้มาที่คอมเห็นไหมครับ ก็จะเห็นลิงก์นี้แหละนะครับ อันนี้ส่งจากมือถือมานะครับ เรามาเปิดคอมเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดดูงานของเราได้เลยนะครับ อันนี้นะครับบางทีนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับ ระหว่างมือถือนะครับกับคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ไปยังมือถือกลับไปกลับมาแบบนี้ผ่าน Messenger ง่ายๆนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับเราต้องการอยากได้ข้อมูลจาก PC นะครับส่งเข้าไปในมือถือนะครับผ่าน Facebook นะครับเราก็นะครับแทรกรูปภาพเหล่านี้นะครับ แทรกรูปภาพเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราจะเอาอะไรเข้าไปเก็บไว้นะครับสมมติว่าแทรกรูปภาพของเรานะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ส่งเข้ามาใน Messenger นะครับในมือถือ อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เวลาจะเอาไปใช้ในมือถือทำยังไงนะครับเราก็เปิดมือถือของเราขึ้นมานะครับ เราก็เปิดมือถือของเรานะครับ ไปที่ Messenger ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นะครับ กลับไปที่ Messenger ของเราก่อนเนาะ เราก็เปิด Messenger ของเราขึ้นมานะครับ คุณได้ส่งรูปภาพไหมครับ คุณได้ส่งรูปภาพเนี่ยก็จะเห็นรูปภาพของตัวเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็แตะนะครับที่รูปภาพนะครับ จากนั้นไปที่ 3 จุด แล้วก็บันทึกนะครับ พอกดบันทึกนะครับ รูปภาพนี้ก็จะถูกบันทึกในแกลเลอรี่ในสมาร์ทโฟนของเรา เราก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ หรือในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะที่เราใช้นะครับมือถืออยู่นะครับ เรามีภาพในแกลเลอรี่แต่ต้องการจะนำมาใช้ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่งผ่าน Messenger ของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการแตะไปที่สมาร์ทโฟนนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกนะครับรูปของเรานะครับเนี่ยกดส่งเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ พอกดส่งเสร็จนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับในมือถือนะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดคอมของเราเห็นไหมครับ เปิดคอมของเราเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมา เนี่ย คลิกขวาบันทึกเป็นรูปภาพนะครับ ก็นำไปใช้ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็มาแชร์ให้ดูนะครับ แชร์ให้รู้จักนะครับ จะได้ประโยชน์นะครับในการใช้งานระหว่าง คอมพิวเตอร์กับมือถือมือถือกับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยใช้งานผ่าน Facebook นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้งานกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ